เรื่องมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยาเสมาปุค่ะ วันนี้หนูจะมา โรงเรียนเทศบาลสามไทยบ้านใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดายินดีพิษค่ะ โรงเรียนเทศบาลสามท้ายบ้านใหม่ค่ะ
วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง หัวผักกาดยักษ์ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ มีตาคนหนึ่งปลูกหัวผักกาดไว้ใกล้บ้าน โอ้ย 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 ขุดขุดขุด ยอยอยอกลบกลบกลบ เจ้าหัวผักกาดโตเร็วเร็วนะ
ใจนะ
วันต่อมา โอ้โห หัวผักกาดโตเร็วทันใจ ตาดึงหัวผักกาด หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่ หุยอึ๊บแต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด ตาจึงคิดคิดคิด อ๋อ ตาจึงไปตามยายมา โอ้ย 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 ตาจึงไปตามยายมา โอ้ย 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 ตาดึงหัวผักกาด ยายดึงตา หุยเล่ หุยเอ้าหุยเล่ หุยเอิ๊บ แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด ตาจนยายจนคิดคิดคิด อ๋อ ยายจึงไปตามหลานมา โอ้ย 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 ยายจึงไปตามหลานมา
เอ้ย เอ้ย
ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตา หลานดึงยาย หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอึบ แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด หลานจึงคิดคิดคิดอ๋อ หลานจึงไปตามน้องมา
แล้วพี่อ่ะ ไปตามพี่ไม่ใช่หรอ หลานไปตาม
พี่อ่ะ
หลานจึงไปตามน้องมา
อ่ะ
ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตา หลานดึงยาย พี่ดึงหลาน หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอึบ แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด พี่จึงคิดคิดคิดอ๋อ พี่จึงไปตามน้องมา พี่จึงไปตามน้องมา ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตา หลานดึงยาย พี่ดึงหลาน น้องดึงพี่ หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอึบ แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด น้องจึงคิดคิดคิดอ๋อ น้องจึงไปตามสุนัขมา
สุนัขเค พี่เคมาเฉย พี่เค
ห้อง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  ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตา หลานดึงยาย พี่ดึงหลาน น้องดึงพี่ สุนัขดึงน้อง หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอึบ แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด สุนัขจึงคิดคิดคิดอ๋อ สุนัขจึงไปตามแมวมา ห้อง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 
ตาตาเริ่มเซ็งแล้ว ตายืนดึงประกาศเซ็งแล้ว
สุนัขจึงไปตามแมวมา
หนูมาอีกแล้ว เอาแมวแมว หมาไปตามแมวมา อ้าวมามาแล้วทำไง
ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตาหลานดึงยายพี่ดึงหลานน้องดึงพี่สุนัขดึงน้องแมวดึงสุนัขหนูดึงแมวหุยเล่
โอ้ย เล่
หุยเอ้าหุ
โอ้ย โอ้ยเล่โอ้ยหนูยังไม่ออกเลยลูก
ยเล่ หุยเอ้า แต่
หนูหนูยังอยู่เลย
หัวผักกาดก็ยังไม่
ยังไม่อยู่
หลุด แมวจึงคิดคิดคิดอ๋อ
อ๋อ
แมวจึงไปตามหนูมา
ไปตามหนูเร็ว
ตามหนูอีกแล้ว
ตาหน้าเซ็งมากเลยนะตา
ตากับยาย
อ่ะหนูมาแล้ว มาทั้งครอบครัวแล้ว
แมวจึงไปตามหนูมา
อ่ะตามมาแล้วทำไงต่อ
ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตาหลานดึงยายพี่ดึงหลานน้องดึงพี่สุนัขดึงน้องแมวดึงสุนัขหนูดึงแมวหุยเล่
เล่
หุยเอ้า
หุยอ้าวหุยเล
หุยเล่
่
หุยเอ๊ะ
หุย
แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด
อ้าวทำไงต่อ
แมวจึงคิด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 อ๋อ
หนูแล้วต้องเป็นหนูละ
แมวจึงไปตามแมวมา
หนูไปตามหมูมาไปหนู
หมูไปตามหมูแล้ว
หมูจึงไปตามหมูมา
ไปตามหมูมา จะเย็นแล้วลูกเร็ว
ไป
หนูก็เลยไปตามหมูมา
หนูกับหมูมาเจอกัน
หนูกับหมูมาช่วยอีกครั้งอ้าวว่าไง
ตาดึงหัวผักกาดยายดึงตา
ยายดึงตา
หลานดึงยายพี่ดึงหลานน้องดึงพี่สุนัขดึงน้องแมวดึงสุนัข
หลานดึงตายเอ้า พี่ดึงน้อง แมวดึงสุนัขเอ้า
หนูดึงแมว
แล้วหมูอ่ะ
หมูดึง
หมูก็ดึงหนู
หมูดึงหนู
อ่า
หุยเล่
หุยเล่หุย
หุยเอ้าหุ
เอ้า
อุ้ย
ยเล่
เล่อุ้ย
หุย
มาลุ้นกันว่าหลุดไหม
หลุดไหม
เย้
เย้
หัวผักกาดหลุดออกมาแล้วเย้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้นักแสดงจากเรียนทสามหน่อยจ้า
ไหนเดี๋ยวกันเราชอบมากเลยใคร makeup artist แต่งหน้าคุณตาคุณยายเนี่ย นะ เหมือนจะ <laughs> อ่าเด็กๆยืนใกล้ๆกันหน่อยอันนี้จบแล้วใช่ไหมลูกนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ความพยายาม
อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ ที่นั่น
อ่า
ความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเก่งมากปรบมือให้กับตัวเองหน่อยลูกอ่า
ความสามัคคีอยู่ที่ไหนโอเค ครับขออนุญาตไม่ทวนชื่อนักแสดงแล้วนะครับเดี๋ยวจะยาวเพราะว่ากองยาวยืนขาแข็งแล้วอ่ะ
แล้วก็ อ่ะชุดนี้นะคะชุดนี้ต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไวยวิลานะคะได้ขึ้นมอบรางวัลนะคะให้กับน้องๆชุดการแสดง
ครับ
นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญค่ะท่านผอ.
โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาลสาม
ทอดสาม ครับเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไว้เวลานะครับเลขานุการส่วนเลขานุการนายกเทศมนตรีนะครับจะเป็นผู้มอบรางวัลนี้
อ่า ค่ะ
แล้วก็
ผอ. เดินเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามครับจะเป็นผู้รับ
อ่า อ่าผอ.อยู่ด้านหน้าก่อนค่ะอยู่ด้านหน้าอ่า
เงินรางวัล
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปมอบรางวัลก่อนเนาะ
อ่ะมอบเลยครับมา โรงเรียนเทศบาลสาม นี่
ความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่าน้องๆชิดกันหน่อยจ๋า ฮะให้
อ่ะ
อ่ะผู้ใหญ่อยู่ด้านหลังค่ะ
มามาด้านหลัง อ่ะเด็กๆชิดเข้าไปลูกชิดเข้าไปหน่อยชิดเข้าไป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 เออชิดเข้าไปหนูหนูชิดเข้าไปเออ
ชิดเข้าไปชิดเข้าไปอ่า อ่าหมูเข้ามาด้วยหมูเข้ามาใกล้ๆอ่า
ครูผู้ฝึกสอนนะครับคุณครูวลัยพรบัวคลี่นะครับเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนชุดนี้ทั้งหมดเลยเป็นลูกหลานของบางปูบ้านเรานี่แหละนะครับ
จ้ะ เอาหมูหมูหมูออกมาอ่า
อ๋อ นึกว่าไล่ผม เห็นโบกมือไล่ผม
มองกล้องค่ะลูกมองกล้องอ่า มองพี่ลุงหมี
โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไววิลานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามด้วย
ขอบคุณค่ะ อ่าลงทางนี้เลยเด็กๆลง